สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว วันนี้เชฟไปหาหมอตรวจสุขภาพมา แล้วก็เชฟก็เลยว่ามันเหลือเวลาอีกต้องค่อนวันเนาะ เชฟก็เลยว่า <coughs> ไปหาอะไรอร่อยๆ กินกันดีกว่า เพราะว่าเชฟอยากกินมาตั้งหลายวันละ เชฟก็เลยแวะเข้าตี้กาดก้อมหั้น ไหนก็ตรวจสุขภาพละ เชฟก็ซื้ออันจิ๊นหมูมา ว่าจะเอามาลาบ เป๋นจิ๊นหมูตี้เฮาเอามาลาบทั่วๆ ไปนะ แต่เชฟจะเอามาแป๋งไอ้เป๋นหมู ลาบอีสานหมู จะทำเป๋นลาบอีสานหมู ก็ไปแวะซื้อมะถั่ว ซื้อมะแตง มะนาว แล้วก็ได้หอมด่วนมาด้วย หอมด่วนนี่งามๆ อันนี้ก็เป๋นมะลิ้นไม้ เชฟซิตี้บนบ้านเชฟเนาะ เดี๋ยวเชฟจะเอาไปจี่ เดี๋ยวจะเอามากับ กับมันเปิงบ่เปิงอยู่บ่ฮู้เตื้อนะ เดี๋ยววันนี้เชฟก็จะทำสั้นๆ นี่ จะบ่ทำยาวเกิน เชฟอยากกินมาตั้งหลายวันละ แล้วก็มีอันนี้ข้าวคั่ว พริกป่น พริกป่นหอมๆ เลย ข้าวคั่วใหม่ๆ ชูรส น้ำป๋า เดี๋ยวเชฟขอจิบน้ำกระเจี๊ยบก่อนเนาะ ไปมาทั้งวันเลยวันนี้เหนื่อยขนาด อิดไปต่อ เดี๋ยวเชฟก็จะเอานี่จิ๊นนี่ไปลาบนะ แต่บ่ใส่เลือดนี่นะ เอาจิ๊นนี่ไปลาบ แล้วก็เอาข้างในนี่ไปต้ม แล้วก็จะเอามาทำลาบอีสานกัน ลาบอีสานหมู เมนูง่ายๆ วันนี้ แซ่บๆ เอากิ๋นกับข้าว <coughs> เกิ่ง แล้วก็ตี้เหลือเกิ่ง โอ้แม่ ชุ่มคอเลย เป๋นกับแกล้มไปในตั๋วเนาะ ไป ลาบจิ๊นด้วยกั๋นครับ กิ๋นลาบกั๋น อันนี้ก็เป๋นยอดมะกอก เชฟไปสอยบนบ้านมา แล้วนี่ก็เป๋นมะลิ้นไม้ รู้สึกว่าจะเป๋นฝักสุดท้ายแล้วนี่นะ เดี๋ยวเชฟจะเอาไปปิ้ง เอาไปจี่ก่อน เอาไปจี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาขูดๆ เอาล้างน้ำ ไว้กิ๋นกับลาบ ลาบหมู พูดถึงลาบหมูแล้วน้ำลายไหลเลย แล้วเดี๋ยวจะไปหาไอ้กะหล่ำ แล้วก็ไอ้ ผักกาด ผู้เขียวหางดอก เชฟปลูกไว้คนเดียวบนบ้านนู่นเดี๋ยวจะไปเก็บมาทำกำ เดี๋ยวลาบจิ้นหมูก่อน ลาบลู่สู้ไม่ถอยล้ำจะตะลาบนี่ วันนั้นไปลาบคุณเซก็บอกกล้าไปนั่งเพราะว่าอัน คนก็นัก ก็เลยไปโทรสั่งเปิ้ลแล้วก็ไปขวายหน่อยแล้วก็ไปเอา ไปลาบกันต่อครับ เข้ามาส่องพอใกล้ๆแก่หำกำ เนาะอันนี้เป็นชุดหมูลาบเนาะที่เชฟบอกเขาเนาะ ก็จะมี มันแข็ง มีไส้มาหื้อเนี่ยมีตับ มีเสียงจี้ มาหน่อยมีม้าม แล้วก็มีกระเพาะหมูมาเชฟจะเอาพวกนี้ไปต้มก่อนเนาะ แล้วอันนี้เอาเก็บไว้ แล้วอันนี้ไปลาบ ก็มีมะแตงมะนาวมะถั่วมะลิ้น <coughs> มะลิ้นไม้หอมแดง สะระแหน่งามๆแล้วก็อันนี้ลูกโดดเอาไว้กับลูกโดด แล้วก็ต้นหอมผักชีเชฟมีละอยู่บนบ้านนะเดี๋ยวเชฟจะขึ้นไปเอา พริกคั่วใหม่ๆข้าวคั่วหอมๆชูรส น้ำปลา ไปลาบกันครับ กินลาบแมลง หมอกฝนตกบะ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 เบ๊ะเบ๊ะนี่ โอ้ฝนนี่ก็ตกแต่ตกว่านี่ ตกตั้งแต่ตะคืนละฝนอะ คอยยังชั่วหน่อยโล่งคอหน่อย ตอนนี้เชฟก็เอาหมูไปลวก เชฟจะลวกแบบไอ้แบบสะดุ้งเอานะ แล้วก็เนื้อหมูสับมาเรียบร้อยแล้ว มาลิ้นไม้ก็จี่มาแล้ว จี่ออกมาครึ่งเดียวก่อนเดี๋ยวจะกินไม่หมด แล้วไอ้นี่นี่เดี๋ยวเชฟจะไม่ซอยใส่นะเชฟจะเอา ไว้เป็นกับเอาเพราะว่าถ้าซอยใส่แล้วมันโดนความร้อนแล้วมันจะดำไอ้เนี่ย ไปดูบนสวนเชฟเชฟได้อะไรมาบ้าง ได้ผักกาด ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง อันนี้ก็ FC ยายตุ้ยเอามาให้กระหล่ำ แล้วได้มะเขือเทศสีดามา3แก่น เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปรวนแล้วก็ เชฟก็ไปเก็บมะนาวมาลูกนะที่สวนอะเชฟกลัวมันจะไม่เปรี้ยว แป้นพิจิตร เดี๋ยวเอานี้ไปคั่วก่อน แล้วก็จะแกะหอมแดง ซอยหอมแดงไว้ เดี๋ยวได้กินละแป๊บเดียวง่ายๆ ตามสไตล์เชฟโหน่งทำง่ายกินได้อร่อยด้วย ตอนนี้เชฟก็เตรียมครบหมดละ เมื่อกี้ตอนก่อนกลับมาก็หากับแกล้มมาก่อน ก็ได้มาเป็นแหนมสามจ๊อก แล้วผักก็ <coughs> ซอยล้างมาเรียบร้อยแล้ว หอมแดง ต้นหอม ผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่ง เชฟมักผักชีฝรั่งเนาะ เชฟก็ใส่ผักชีฝรั่งนัก <coughs> ใส่หน่อย แล้วก็มะลิ้นไม้ซอยเรียบร้อย มะนาวซอยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะคั่วเลย วันนี้บ่มีไผอยู่บ้าน คั่วก๋างบ้านเลย ย่าหลังบ้านมันได้รับฝนตก ค่อยๆ ทำไปนะครับ ตอนนี้หน้าหนาวมันก็จะมืดบวยหน่อย เชฟก็กลับมาจากธุระก็ 3 โมงแล้ว แดดร่มลมตกแล้ว ค่อยๆ ทำไปครับ ทำกับข้าวบ่ต้องรีบบ่ต้องเร่งครับ ค่อยๆ ทำไป ทำไปจิบไปอย่างเชฟเนี่ย โอ้ย มีความสุข เดี๋ยวขอจิบนิดนึง สุดยอด อันนี้ก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ เชฟจะเอาแซ่บๆ เลยนะ วันนี้ ฝนเริ่มหยุดแล้วครับ แดดร่มลมตก สบายสบายสไตล์เชฟโหน่ง ทำง่ายๆ ครับ ทำไปจิบไป ทำกับข้าวด้วยกับแกล้มด้วย โอ้ มีความสุข เดี๋ยวเราจะรวนหมูก่อนนะครับ เชฟจะรวนแค่ 80-90% นะครับ เพราะว่าถ้าอันนี้มามันจะแข็งนะครับ พยายามคนหมูให้มัน อย่าให้มันจับเป็นก้อน ให้มันละเอียดมากที่สุด ตอนนี้เข้าหน้าหนาวนะครับ ยังมีฝนอยู่ครับ เชียงใหม่เฮามันก็ปั่นๆป่วนๆ แล้วก็น้ำก็ท่วม โอ้ย ปอเอ็นดูละอ่อน ปอบ่ได้ไปโฮงร่ำโฮงเฮียน หมู่เปื้อนหมู่ฝูง น้ำท่วมหมด เขี่ยมันหื้อแหลวๆ นะครับ อย่าหื้อมันเป๋นก้อน เอาสัก 80 เพราะว่าเดี๋ยวถ้าความฮ้อนมันยังมีอยู่นะ มันจะอันนี้คนเดียวมันนะ โอเค 80% แล้ว โอ้ หอมขนาด หอมจื้นใจ๋ขนาดนั้น เอาหมูตี้เฮาซอยนั่นนะครับ ตี้เฮาลวกไว้ 80% เหมือนกั๋น ใส่ลงไปเลยครับ เอาละ เหมาะละ เหมาะ เหมาะขนาด เหมาะขนาด ปิดไฟครับ มะนาวครับ บีบมะนาวใส่ลงไป เอาต๋ามคนมักเลยนะครับ มักเปรี้ยว มักเผ็ด มักเก็ม ใส่เข้าไปเลย มักแซ่บๆ ก็ใส่ลงไปเลย หอมแดง ต้นหอมผักชี เชฟปิดไฟแล้วนะครับ ปิดไฟแล้ว ข้าวคั่วครับ อันนี้เชฟก็ซื้อมาชุดนี้ชุด 100 นะน่ะ น้ำป๋าครับ แหม่ สะใจ๋แต๊ อันนี้ของมักเชฟครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่นักลำนัก ใผบ่มักบ่ต้องใส่นะครับ ใส่ไปหน้อย ปึงเป๋นกับแกล้มหน้อย เดี๋ยวเชฟขออนุญาตชิมสักหน่อยเนาะ จ๋างป๋า จ๋างป๋าหน่อย หมอบอกว่าอย่าไปกินเก็มนักเน่อ มันเดี๋ยวความดันขึ้นเน่อ ว่าของมันมักเอง เอาละ พริกป่น มักแซ่บใส่นักๆ เอา เชฟชิมเนาะ เป๋นไดเนาะ อื้อหือ แซ่บขนาด ก็จัดใส่จานไป ไปกินข้าวด้วยกันครับ เรียบร้อยแล้ว <coughs> ขอโทษนะครับ สีสันสวยงาม น่าทานขนาดอะ เดี๋ยวเราตักใส่จานนะครับ เราจะเอาใส่หม้อพองามก่อน แล้วก็นั่งทานข้าวกัน เอาละ ต้นหอมผักชีที่เราเหลืออยู่ครับ โรยไป โรยหน้า แล้วที่เหลือนี่เดี๋ยวเราจะเอาใส่จานอีกจานหนึ่งนะครับ สะระแหน่โรยหน้านิดนึง โอเคครับ สวยงามครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้สบายแล้ว ฝนก็ตกลงมาแล้ว เปิ้นก็จะได้ยินเสียงป๊อกแป๊ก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 หน่อยนะครับ นี่ครับ ลาบอีสาน กินกับผักเยอะๆ ครับ ลาบอีสานนี่ ซื้อเข้ามาบ้างแล้วก็รับปลูกเองบ้าง มะลินไม้จี ลูกโดด แหนมเมืองเขาเนี่ยนะครับเนี่ย เขานึ่งฮ้อนๆครับ โอเคครับนั่งทานข้าวกับบรรยากาศฝนตก พร้อมเชฟครับทานข้าวด้วยกันครับ ข้างในเยอะๆครับทำคนเดียวครับ น่าทานมากครับแซ่บมาก เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงฝนตกดังหน่อยนะครับ นี่ก็เข้า หน้าหนาวแล้ว ฝนก็ยังตกอยู่ เชฟก็งงเหมือนกันนะปีเนี้ย ทานข้าวเย็นด้วยกันครับ ทั้งหนาวทั้งฝน นี่ครับเมนูง่ายๆทำสไตล์เชฟโหน่งครับ ลาบอีสานหมูครับ ทำง่ายๆใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบ ทำคนเดียวนะครับเครื่องในเพียบเลยได้เครื่องในมาเยอะเลยครับ น่าทานมากครับทานกับข้าวนึ่งร้อนๆแล้วก็ทานกับน้ำกระเจี๊ยบ อากาศอย่างนี้ ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องมารีบทำถ้ารีบทำเนี่ยไม่ค่อยอร่อย เพื่อนๆใครอยากมาเที่ยวเชียงใหม่ตอนนี้ก็เชิญนะครับบรรยากาศดีมาก ทานข้าวด้วยกันครับ เป็นกับแกล้มด้วย เป็นกับแกล้มด้วยเป็นกับข้าวด้วยอร่อย ทานกับข้าวนึ่งร้อนๆ บางทีเราไปซื้อเขานะเชฟจะบอกให้เครื่องในมีนิดเดียวคนหาเครื่องในว่ามีเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้อะไรก็แพงเนาะ50 บาทนิดเดียวอ่ะ อันนี้ชุดนี้เชฟซื้อมา100 100โอเคเลยนะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ใครที่ไม่เคยดูเชฟนึ่ง เชฟหุงข้าวนึ่งนี่นะเข้าไปดูเชฟได้ นี่น่ากินมาก ไส้หวาน เป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย สุดยอด ลูกโดด อร่อย วันนี้ขออนุญาตใช้ช้อนนะครับ อร่อยมาก ตับครับ หวานเจี๊ยบ เพื่อนๆลองมาทำดูสไตล์เชฟเนี่ยทำง่ายๆไม่ยุ่งยากอร่อย แซ่บ ได้ อร่อยหวาน ไปด้วยกันได้ สุดยอด เมนูง่ายๆครับ หน้าหนาวเป็นกับแก้มครึ่งนึงเป็นกับข้าวครึ่งนึง เอาละเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร ที่เชฟจะแนะนำอีกนะ เชฟฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เชฟหน่อยเชฟโหน่งกินเที่ยว แล้วเดี๋ยวเป็นเพื่อนกันเป็น FC กันเชฟหาอะไรอร่อยๆมาแล้วก็เที่ยวด้วย อร่อยมากลาบอีสานหมูสูตรสไตล์คนเหนือ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้เชฟสวัสดีครับ เดี๋ยวเชฟก็จะนั่งกินต่อนั่งจิบอันนี้ต่อฝนตก วันนี้คงหลับสบายๆแต่ถ้าใครอยากมาเที่ยวเชียงใหม่ตอนนี้นะมาเลยนะ รับรอง ปลายฝนต้นหนาวมาเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันนะครับ